เขาคุยอะไรไม่รู้เป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
ข้าวมันไก่แบบสูตรฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยโคตรดีเลย
สวัสดีครับโชกุน PROXIE ครับผม
สวัสดีครับผมใน PROXIE นะครับ
สวัสดีครับ ผมวิกเตอร์นะครับ แล้ววันนี้เรามาถ่าย
Mint Magazine Color Mint Talk
วันนี้คุณมาในฐานะยูนิต VOC นั่นเองครับผม
แล้ววันนี้นะครับเราจะมาทำตอบคำถาม ที เอ็ม ไอ ครับ
คำถามนี้ก็คือ ช่วงนี้ชอบฟังเพลงอะไร ยากอ่ะ นี่ขอตอบเลยได้ไหมวิกเตอร์ชอบฟังธรรมะ ชอบฟังปรัชญา ใช่วิกเตอร์ชอบคุยกับ Chat จี พี ที คุณอันนี้คือสิ่งที่สังเกตเห็นบ่อยมาก
แล้วรู้ไหมว่าเขาคุยอะไร
เขาคุยอะไรไม่รู้เป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก แต่ว่าเขาคุยซีเรียสมาก อาจจะเป็นเรื่องปรัชญาต่างๆครับผม เพราะว่าเขาอินมาก แล้วก็ถ้าการฟังอ่ะคงเป็นฟังแบบพอดแคสต์ต่างๆ
แต่ไม่ได้คำตอบนะว่าเพลงที่ชอบคืออะไร
เพลงเหรอ ถ้าเพลงวิกเตอร์เหรอ แนวแนว อาร์ แอนด์ บี เพราะว่าเป็นเพลงที่เขาฟังมาตลอดอยู่แล้ว อาร์ แอนด์ บี
โชกุนเข้าห้องน้ำวันนี้กี่ครั้งคือหมายถึงว่ากี่รอบแล้ว ผมว่าน่าจะสองรอบนะ มันยากเหมือนกันนะ เพราะว่านั่นแหละท้องเราก็ไม่ได้แบบเหมือนเดิมทุกวันเลยครับ ของโชกุน
แล้วปกติเขาเข้าห้องน้ำบ่อยไหมโชกุน
ปกติโชกุนน่าจะนอนดึกครับ ก็อาจจะแบบมาอื้อตอนเช้ามากกว่า
ใครแบบแอบหนีไปเข้าห้องน้ำบ่อยสุด
หนีไปเข้าน้ำบ่อยสุดก็น่าจะน่าจะผมนะ <laughs> จริงๆเพราะว่าผมอะไปเข้าน้ำบ่อยอะเพราะว่าอยู่ดีๆก็แบบช่วงนี้เป็นปัญหาเรื่องท้องอะไรครับ
วันนี้คุณฟังอะไรในยามเช้าตรู่แน่นอนว่าต้องเป็นนกกาเหว่าแน่นอนนะครับผมเพราะว่าวันนี้เราตื่นค่อนข้างเช้าแน่นอนว่าพอคุณตื่นมาเนี่ยคุณจะได้ยินเสียง ประมาณนี้แน่นอนครับ
คิดว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหม
ถูกต้องแน่นอน เพราะว่ามันน่าจะเป็นสิ่งแรกที่ได้ยินเลยได้ฟังแน่นอน
คำถามคือ วันนี้เดินไปแล้วกี่กิโลเมตร คุณรู้สึกว่าตั้งแต่บ้านของวิกเตอร์จนถึงวันนี้ เดินออกจากบ้านแป๊บเดียวแล้วขึ้นรถ แล้วก็เดินมา แล้วก็มีการเดินถ่ายบ้านนิดหน่อย
เขาเดินไกลอยู่นะ
เดินไกลเลยใช่ไหมครับ ให้ทั้งหมด รวมๆห้ากิโลเมตร เพราะว่าน่าจะขึ้นรถกลับบ้านนิดเดียว
เราคิดว่าเขารู้คำตอบไหม
คิดว่าวิกเตอร์ไม่รู้เหมือนกัน ชีคงไม่ได้นับ แต่คุณว่าห้ากิโลเมตร
ตอนนี้เราเดินไปเยอะยัง
วันนี้คุณเหรอครับ นับไม่ได้เหมือนกันว่าเดินกี่กิโลเมตร แต่ถ้านับเก้าอ่ะ บอกเลยว่านับไม่ได้เหมือนกัน
คำถามนะครับ คือวันนี้จุดๆๆกินอะไรมาบ้าง วันนี้นะครับผมกินข้าวหมูแบบญี่ปุ่นอะไรครับ แล้วก็กินไข่ แล้วก็กินเป๊ปซี่ครับ
แล้วปกติเรากินข้าวกี่มื้อวันวันหนึ่ง
ปกติผมกินสามมื้อครับ แต่ว่าบางวันถ้าแบบเรียกอะไรอะไม่มีเวลาเลยก็จะก็จะกินสองมื้อครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยดีหรอกครับ ผมจะพยายามหาเวลามากิน ซึ่งนั่นแหละเวลานั้นก็จะเป็นช่วงแบบหลังซ้อมเต้นหรือหลังอีเวนต์เลยครับ ก็จะเป็นแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรครับ แล้วก็เออไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าก็ต้องต้องทำครับ เดี๋ยวมันผอมลง
แล้วตอนนี้แบบมีเมนูในใจไหมมื้อเย็น
เมื่อวานผมไปดูคอนเสิร์ตกับพี่กัน แล้วหลังคอนเสิร์ตผมหิวมาก แล้วก็แบบชวนพี่กันกินข้าวมันไก่แบบสูตรฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ย โคตรดีเลย เอาจริงผมก็อยากยังอยากกินอยู่ครับ อ๋ออยากกินชาบู ชาบูสุกี้อะไรเงี้ยครับ เนื้อแบบเนื้อมันๆหน่อย <laughs>
คิดว่าวันนี้อองลีใส่ถุงเท้าสีอะไร ยังไม่ใส่ถุงเท้าสีเอ่อชมพูเราเลยนะครับวันนี้ใส่ถุงเท้าสีดำนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมีงานต่อนะครับผมเราก็เลยต้องใส่สีดำเพื่อให้เข้ากับชุดอ่าอีกงานหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ได้คำถามตัวเองนะครับวันนี้
โอ้ได้ของโชกุนวันนี้โชกุนนั่ง ยานพาหนะอะไรมาหรอ มอไซค์ครับเพราะว่าเอ่อวันนี้โชกุนมาเองแต่ปกติโชกุนก็นั่งมอไซค์นะแต่ว่าผมว่าที่นี่ไม่น่าไม่น่าใกล้บ้านโชกุนนะน่าจะอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าเขาน่าจะนั่งมอไซค์มาอยู่ดี
คุณไม่ได้นั่งมอเตอร์ไซค์นะวันนี้
อ้าวเหรอ
เป็นวันที่วันแรกที่คุณไม่ได้นั่งมอเตอร์ไซค์
แล้วเธอนั่งอะไร
ปกตินั่งมอเตอร์ไซค์วันนี้นั่งรถยนต์มา โอมาแล้วตัวโออองลี วันนี้คิดว่าอองลีนั่งนั่งมอเตอร์ไซค์มาท่าไหน
ต้องทำท่าด้วยนะ
โทษนะ มอเตอร์ไซค์มานั่งท่าไหนบ้างเหรอมาขึ้นใช่ไหม อาจจะนั่งท่านี้ คิดส่วนใหญ่นะเขานั่งท่านี้กัน ไม่ก็ท่านี้
อันนี้คือคนส่วนใหญ่เหรอ
ใช่ส่วนใหญ่เขานั่งท่านี้กันนะ ไม่ก็
แล้วเขาทรงตัวยังไง
ก็อย่างเงี้ยยกเยกถ้าส่วนใหญ่ก็อย่างงี้ ส่วนใหญ่นะที่คุณเห็นจากแบบแบบสอบถามจากที่คุณไปทำแบบสอบถามมาว่าส่วนใหญ่นั่งท่าไหนกัน
เราคิดเอาลีเป็นคนส่วนใหญ่ไหม
อองลีเป็นคนส่วนใหญ่แน่นอน ไม่ก็อองลีอาจจะนั่งท่าแบบ อาจจะเอาขาไว้บนนี้ แล้วก็เกาะไปด้วยครับ
อันเนี้ยเหมือนของลีละ ไม่ได้ของตัวเอง ทำไมคิดว่าตอนเช้าองลีกินน้ำเปล่าด้วยมือซ้ายหรือมือขวาแล้วองลีไม่ได้ใช้มือครับองลีแบบว่า นี่ขวดองลีก็อย่างนี้ แล้วก็ปล่อยอย่างนี้เลยนะครับเราไม่ใช้มือเพราะว่ามือเราทำอย่างอื่นอยู่เราใส่เสื้อเราใส่กางเกงอะไรเงี้ย ใช่ ประมาณนี้
อองลีได้คำถามตัวเองสองข้อใช่ไหมแล้วจำได้ไหมว่าอีกข้อเขียนว่าอะไร
ใช่ครับ คิดว่าองลีนั่งมอเตอร์ไซค์ท่าไหนมา
คิดว่าใครได้คำถามข้อนี้ของเรา
โชกุนครับ
คิดว่าเขาตอบว่าท่าไหน
twerk
ก็เกาะไป
เรานั่งท่าไหนมา
ผมนั่งปกติมาผมนั่งท่าท่านี้มา
คิดว่าคุณโชกุนเขาทำท่าอะไรให้เรา
คุณน่าจะสมมติว่านี่คือหันหน้า
อ่า
โชกุนนั่งหันหลัง หันหลังแล้วก็จับพี่เขาอย่างนี้
ก็เป็นเป็นคนส่วนใหญ่เลย แล้วก็หลับอย่างเงี้ย บางทีคุณก็นั่งคอมแล้วก็เอามือเกาะอย่างนี้อันนี้หลังเขาก็ ซบ ขอฝากพวกเรา PROXIE ในโปรเจกต์ VOC นะครับผม
VOC ก็จะมีเพลงนะครับเพลงแรกชื่อว่านะครับผม
ขอให้ฝากติดตามทาง Official แล้วก็ผลงานของของพวกเราไปเรื่อยๆนะครับผม
PROXIE ก็จะมีเพลงใหม่ที่อยู่แล้วที่ต้องลานะครับผม
ขอฝาก Mint Magazine นะครับ volume ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ
คอลัมน์ Mint Talk ครับ
เจอกันครับ ฝากเลยครับ ฝาก VOC ครับ ฝาก PROXIE ครับ